ดูตาลง ตามมันรัวๆ
ให้ดูตาลงใช่ไหม
เออ
ตาลงมานี่เว้ยปา เฮ้ย
ไม่ไม่
อ๋อเนี่ยปา
รถไฟชน
เนี่ยปาปาแก๊สไปปิด
นี่นี่นี่ เออปลาปิดช่วงเนี้ย
ปาแก๊สไปปิดนู่นเออเนี่ยปาแก๊สไปปิดนู่นเว้ยแล้วเพื่อนอาจจะปาแก๊สปิดตรงนี้ให้นะไงที่มึงปากูอาจจะปาปิดตรงนี้ปกติ มันจะมีตรงนี้
อืม
กับตรงเนี้ยมันจะเป็นอัมพาต ถ้ามึงไม่ปาระเบิดถ้ามึงไม่ปาแก๊สใส่ตรงเนี้ย ถ้ามึงแบบมันเยอะจริงๆเว้ยปาแก๊สใส่ตรงนี้ก็ได้เว้ยมันจะปิดตรงนู้นตรงนี้แล้วมึงจะยิงตรงนี้ช่วยเพื่อนได้เห็นปะ ว่าเน็กกับโอมอะเน็กกับโอมจะต้องลงมาตรงเนี้ยแล้วมึงจะต้องคุมพื้นที่ใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยถ้าเรายืนตรงเนี้ยมึงเห็นไหม
นี่โอ
มันจะมีแค่ตรงเนี้ยตรงนี้ที่เห็นเรากับตรงเนี้ย
เออ
ตรงนี้เราโยนโยนแก๊สไปให้แล้วไงตรงเนี้ยเห็นไหมเราโยนแก๊สไปแล้วแล้วก็เล็งตรงนี้ได้เห็นไหม แต่ถ้ามันแก๊สหมดปุ๊บมันต้องเป็น skill มึงแล้วล่ะที่มึงจะต้อง ดูนี่ดูเออดูนี่อย่างเงี้ย ดูเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมันต้องดูข้างบนดูข้างล่างไหนจะมาดูนี่อีกดูนี่อีก มันยากตรงนี้เว้ย
อืม
แบบเนี่ยยืนปิดตรงเนี้ยแล้วส่องไปตรงเนี้ย เห็นไหมแม่งไม่มีใครเห็นมึงแล้วอ่ะมันไม่มีคนเห็นมึงแล้วอะเนี่ย
ใช่โอมเว
เออเนี่ย
โอมโอมกับเน็กเวลาลงมา
ถ้ามึงถ้ามึงอยากจะเล่นนะมัน
โอเคสอง
มีแบบ
อ่ะเดี๋ยว
เห็นอยู่
แบบนี้อยู่แล้วเว้ย
ตามกูนะ เดี๋ยวตามกูก่อน
เออ
ไหนไหนต่อ
ตรงนี้ใช่ไหมรถไฟบีตรงนู้น อย่า อ๋อไอ้พวก ไปกลางไปดิ
ก็
ตรงนี้
ถ้า
ตรงกลาง
หน้า
หน้าต่าง
หน้ารถไฟบีเหรอหรือว่าหน้าต่าง
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ใช่ไหมเออ พอมึงโดดพอมึงโดดลงมามันเจ็บก็จริงเว้ยเรา คือนัดแรกอะ ถ้ามึงยังไม่โดนหัว มึงรู้อยู่แล้วว่ามันว่ามันยิงจากทางไหนเว้ยถึงมึงจะเวอร์แบบเฮ้ยมันยิงจากทางไหนอะเดี๋ยวมันจะมีนัดต่อมาตามมันมาเองเว้ย แล้วเราก็จะรู้ไงว่า นัดไอ้นัดที่มันยิงตรงไหนเว้ยแต่ก่อนหน้านั้นคือเราต้องปาแก๊สไปก่อนเนี่ยคนนึงปาตรงนี้อยู่แล้วเห็นไหมหน้ารถไฟเหลืองอะอีกคนนึงถ้ามึงจะเอาหน้าเอช่วยเพื่อนเงี้ยมึงก็ปาใส่ตรงนี้มันจะได้ปิดปิดให้มึงไง
อืม
แต่ถ้ามึง
ไม่เดี๋ยวโอมปลาเองก็ได้
ใช่
หวานก็ปลา
ไม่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 หวานหวานน้องปลาคนนั่งร้านน่ะน้องปลาเอ
เอาเหรอ
เออถ้ามึงจะเลือกที่จะปาเอใช่ไหมเลือกจะปาเออ่ะมึงต้องระวังช่วงนี้เองเว้ยเนี่ยเพราะตรงเนี้ยมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไปสนใจละเออตรงตรงนี้ก็ตัดปัญหาได้เลยเว้ยถ้ามึงแบบส่องเอาอย่างเงี้ยเห็นไหม
ต้องต้องระวังกลาง เออ
ไม่มีใครเห็นมึงเลยนอกจากตรงเนี้ย ก็หาเหลี่ยมมึงแถวนี้เอาอ่ะเดี๋ยวมันวิ่งมาเองเดี๋ยวมันวิ่งมาเองเออ
แล้วมันจะยิงง่าย แล้วส่วน มาส่วนโอมกับเน็ก